สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูต้นกล้าผักขึ้นฉ่ายนะครับ เป็นขึ้นฉ่าย ที่เราเตรียมไว้ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ ตัวนี้อายุต้นกล้าก็อยู่ประมาณสัก 3-4 สัปดาห์นะครับ ไม่มั่นใจ เพราะว่าเดิมทีเราเพาะผักขึ้นฉ่ายขึ้นมา ตอนแรกก็อยู่ที่ขั้นตอนการทำแปลงอยู่แปลงยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา มีภารกิจมีงานประจำที่ต้องทำเยอะ เราก็เลยไม่ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ใส่แค่ครั้งเดียวนะครับ ใส่ครั้งเดียวสำหรับต้นกล้าก็เลยจะโตช้านิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือต้นกล้าที่พร้อมจะลงปลูกแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ สอบถามมาว่าต้นกล้าขึ้นฉ่ายอายุกี่สัปดาห์ถึงสามารถลงแปลงได้ บางทีมันก็ไม่มีคำตอบตายตัวนะครับ เพราะว่าเราต้องมาสังเกตดูที่ลักษณะของต้นและใบนะครับ ถ้าใบออกลักษณะแฉกๆแบบนี้นะครับเนี่ยออกเป็นแฉกๆ ถ้าเป็นผักขึ้นฉ่ายนะครับ ออกแฉกแบบนี้เราก็สามารถที่จะนำไปปลูกลงแปลงได้แล้วนะครับ ส่วนความสูงเนี่ยถ้าต้นไม่สูงมากก็ยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าต้นสูงมากก็แสดงว่าต้นมันลีบยาวลีบยาวนะครับ อันนี้คือต้นสมบูรณ์มาตรฐานนะครับ พร้อมลง อันนี้ต้นกำลังพอดีนะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณข้อนิ้วนะครับ ข้อนิ้วเนี่ย ข้อนิ้วของผมเท่านี้ครับ ข้อนิ้วเท่านั้นเอง ก็คือไม่สูงมากกำลังพอดีนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ หลายคนนะครับ ก็มีปัญหาในเรื่องของต้นลีบยาวเลื้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าก่อนที่เราจะนำมาลงอนุบาลให้ถูกแสงแดดนั้นนะครับ เพราะว่าเอาไว้นานเกินไป พอไว้นานเกินไปเนี่ยต้นมันก็จะยาวเลื้อยนะครับ พอเราเอามาลงมาไว้ให้ถูกแสงแดดแบบนี้เนี่ย ต้นของเขาก็จะดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือเราเอามาอนุบาลได้พอดีนะครับ ก็คือต้นกำลังจะโผล่ออกมา มีราก มีต้นโผล่ออกมานิดหน่อย เราก็เอามาอนุบาลแล้ว ส่วนพื้นที่เราอนุบาลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลังคาสังกะสีธรรมดานะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับที่ชี้ไปก็คือแดดตะวันออกนะครับ ก็คือทิศตะวันออกนะครับ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นมาตรงนี้ แสงแดดก็จะส่องเข้ามานะครับ ส่องเข้ามาตรงนี้ที่แปลงผักนะครับ เราก็จะใช้ผ้าสแลนนะครับ พรางแสงนิดหน่อย ก็อยู่ที่วิธีการและเทคนิคอยู่ที่ความเหมาะสมความสะดวก ตัวนี้มันไม่ใช่แปลงนะครับ ตัวนี้คือคอกวัวนะครับ เป็นคอกวัว อันนี้เราเลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เดิมทีก็จุดโล่งว่างนะครับ แล้วก็เอาผักขึ้นฉ่ายมาอนุบาลไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเทคนิคมัน ไม่ตายตัวมันแล้วแต่ภูมิประเทศ แล้วแต่ความเหมาะสมของเราเองนะครับ ว่าเราจะจัดการบริหารยังไง หลายคนก็ถามเข้ามาก็ มีมากมายคำถามเหลือเกิน นะครับ ก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า ต้นจะรอดไหมต้นจะตายไหมอะไรเงี้ยคือเราทดลองลองทำเล่นๆไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ รู้ปัญหา เราก็จะปลูกได้เองนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้นอาจจะล้มๆหน่อย เพราะว่าใช้น้ำ ใส่บัวนะครับรด จริงๆเราต้องเทข้างๆขอบนี้นะครับ เทข้างๆขอบนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราต้องการที่จะ เอาลงไปปลูกในแปลงแล้วนะครับ พอดีฟองน้ำมันแห้ง ผมก็เลยใช้บัวรดน้ำนะครับรดเบาๆนะครับ ให้ทั่วแผ่นฟองน้ำนะครับ แต่ในช่วงที่เราอนุบาลที่ใส่ปุ๋ยนะครับ เวลาเราจะใส่ปุ๋ยเนี่ย แนะนำเลยนะครับ อย่าใส่ปุ๋ยโดยใส่บัวแล้วมารด แบบเนี้ย อย่ามารดให้ทั่วแบบนี้ เพราะว่ามันจะเกิดตะไคร่น้ำแบบนี้นะครับ มันจะเป็นตะไคร่น้ำเขียวๆนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แปลงเราไม่ค่อยมีตะไคร่น้ำเพราะว่า เราลดด้านขอบข้างๆนี้นะครับ เวลาเราผสมปุ๋ยเทลงนะขอบข้างๆนี้ แต่ถ้าเรารดให้ทั่วฟองน้ำเนี่ย มันจะมีตะไคร่น้ำตะไคร่น้ำมันจะมาเกาะ แล้วผักจะ รากมันจะเดินไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวดูระบบรากด้านล่างนะครับ นี่ครับระบบรากด้านล่างก็ประมาณนี้เลยครับ เท่าที่เห็น อันนี้เป็นขึ้นช่ายประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับ ที่เราได้อนุบาลไว้หลายท่านนะครับ อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมมันนานจังเลย ไอ้ที่นานก็เพราะว่า ผมใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ใส่แค่ครั้งเดียว เพราะว่า เราจงใจตั้งใจที่จะให้มันโตช้า เพราะว่าเรา อยู่ขั้นตอนการเตรียมแปลง ซึ่งผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ มา ทำแปลงมาดูแลผักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีงานประจำทีนี้ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆเราก็ ให้น้ำเปล่าไปก่อน ให้ปุ๋ยแค่ครั้งเดียว เวลาน้ำแห้งเราก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้มันโตช้าหน่อย เดี๋ยวมาดูแปลงกันครับ อันนี้เป็นแปลงที่เพิ่งทำ มันเป็นแปลงที่รกๆหน่อยนะครับ เราทำแปลงแบบ ติดพื้น เป็นแปลงแบบติดพื้นนะครับ ความกว้างก็ไม่แน่ใจ ความกว้างประมาณสัก10 เมตรได้นะครับ ความยาวครับพูดผิดนะครับ ความยาวของแปลงนะครับ ตั้งแต่นู่นมานี่นะครับ ก็ประมาณ10 เมตรได้ ส่วนความกว้างเนี่ย ความกว้างจะอยู่ประมาณ125 เซนติเมตรนะครับ ประมาณ125 เซนติเมตร เพราะว่าเราเอาขนาดเท่าพอดีแผ่น โฟมนะครับแผ่นโฟม จะใส่ในแปลงเนี่ย13แผ่นนะครับเดี๋ยวเราไปดู แบบ แผ่นโฟมกันนะครับ เป็นแปลงแบบติดพื้นนะครับใช้อิฐบล็อกในการทำ ผนังกั้นน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แผ่นโฟมนะครับแผ่นโฟมความหนาอยู่ที่1นิ้วนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ แผ่นโฟม1นิ้ว เจาะรูนะครับ1แผ่น อยู่ที่72รูนะครับซึ่ง72รูเนี่ยบางทีเราอาจจะปลูกไม่เต็มทุก72ก็ได้อาจจะปลูกสัก60ก็ได้นะเพราะว่าเราต้องเว้นระยะความห่าง ของต้นขึ้นช่ายไว้นะครับ ถ้าความห่างได้เนี่ยลำต้นก็จะใหญ่ขึ้น เนี่ยมาดูแผ่นโฟมนะครับ แผ่นโฟมความกว้าง60เซน ความยาว120เซนนะครับ ส่วนแปลงเราก็จะทำอยู่ที่ประมาณ125นะครับ เพื่อให้วางแผ่นฟองน้ำพอดีก็เอาเท่าที่เราทำพอดีนะครับแบบไหนก็ได้ อันนี้เป็นพลาสติกคลุมบ่อแบบหนานะครับไม่รู้กี่ไมครอน อันนี้ไม่แน่ใจก็รู้แต่ว่ามันแบบหนานะครับก็ซื้อมาเม็ดละ50 บาท เม็ดละ50 บาทนะครับ ทั้งหมดนี้ก็10 เมตร ก็500 บาท500 บาทก็ นำมาทำเป็น สองแปลงแบบนี้นะครับแบ่งครึ่ง ซื้อมาแผ่นเดียวนะครับแต่ว่าตัดแบ่งครึ่งก็จะได้2แปลงเลย นี่นะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับตอนนี้ผมก็ผสมปุ๋ยลงไปแล้วนะครับอันนี้ผสมปุ๋ยลงไปแล้วเดิมทีเราทำแบบแปลงมีทั้งแปลงยกสูงแล้วก็แปลงแบบติดพื้นนะครับทีนี้ตัวแปลงแบบ ยกสูงเนี่ยพอดีผมทำงานอีกที่หนึ่งนะครับก็ย้ายที่ทำงานก็ได้ทุบทิ้งนะครับทุบทิ้งก็ยกมาแต่โครงเหล็ก ยกมาแต่โครงเหล็กยังไม่ได้ทำใหม่นะครับเราก็เลยทำ ลงพื้นไปก่อน เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเราใช้อิฐบล็อกแบบไหนนะครับนี่ครับ เป็นอิฐบล็อกแบบธรรมดานะครับ บล็อกละ3 บาท4 บาทนะครับบางพื้นที่ก็อาจจะขาย5 บาท6 บาท ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวจะนับให้ดูว่ามันมีประมาณกี่บล็อกนะครับ เราก็เอาไม้ไผ่นะครับ มาตอก ตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นรอยประสานกันของอิฐบล็อกนะครับผมก็เอา เนี่ยครับไม้ไผ่ตอกขั้นกลางนี้เพื่อให้มันยึดนะครับคือตัวนี้ไม่ได้ฉาบปูนไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้ใส่ปูนซีเมนต์อะไร ไม่ได้ฉาบเราสามารถ ยกออกตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเราใช้ ไม้อะไรได้ครับมาตอกขั้นตรงกลางเนี่ยมันก็จะอยู่แน่นพอดีนะครับไม่ขยับไปไหน ทีนี้ก็เอาไม้ไผ่หรืออะไรก็ได้นะครับมาพาดไว้ด้านบนเนี่ยก็ตอกลงไปอีกทีนะครับเพื่อ เป็นที่ยึด แผ่น พลาสติก ตัวนี้นะครับ เพื่อยึดแผ่นพลาสติกตัวนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีที่ยึดมา เดี๋ยวผมว่าจะเอา staple นะครับมายิงไว้เลยยิงไว้เลย บางคนอาจจะใช้ ตัวรัดก็ได้แล้วแต่วิธีการนะครับ ซึ่ง อยู่ที่ความเหมาะสมหรือความสะดวกของเรานะครับ มันไม่มีเทคนิคตายตัวอะไรนะครับ อยู่ที่เราจะปรับใช้แบบไหน นะครับ บางทีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามา ผมก็อาจจะ ไม่ได้ตอบคำถามครบทุกคนนะครับ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะครับ มันตอบไม่หมดก็ต้องขออภัยนะครับ ก็พยายามดูคลิปวิดีโอให้มากๆ แล้วก็ลองปฏิบัติทำดูนะครับ ทำดูไปเรื่อยๆ ขั้นตอนแรกก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ ก็ทำเล็กๆน้อยๆทำเพื่อปลูกเล่นๆไปก่อนนะครับ น้ำตัวนี้นะครับก็เป็นน้ำจากบ่อสระนะครับ เป็นบ่อสระ ดูดน้ำจากสระขึ้นมานะครับ มาลงในนี้ ก็ แน่นอนอ่ะถ้าผมพูดแบบนี้ก็ต้องมีคำถามว่าใช้น้ำ บาดาลได้ไหมนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ น้ำบาดาลก็ใช้ได้ น้ำอะไรใช้ได้หมดนะครับ เว้นแต่ว่าถ้าน้ำตัวนั้น มีสารคลอรีนอยู่ แล้วก็ เปิดน้ำมาใส่แปลงทิ้งไว้สักสัปดาห์หนึ่ง เพื่อให้คลอรีนเจือจางนะครับ แต่จริงๆก็ไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำให้ผักเจริญเติบโตไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นน้ำคลอรีน แล้วก็เปิดทิ้งไว้ให้มันเจือจางไปก่อน แต่ถ้าเป็นน้ำบาดาลไม่มีสารอะไรเลยนะครับ ดูดน้ำบาดาลของเราขึ้นมาเอง อันนั้นก็ใช้ได้นะครับ ยิ่งดีนะครับ แต่ตัวนี้ผมเป็นน้ำสระนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้สระนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ เกษตรพื้นที่ทุ่งนานะครับ เราทำแปลงไว้ที่ข้างทุ่งนาคอกวัวนะครับ ก็ดูดน้ำจากสระมันง่ายดี เอามาลง ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ ไม่มีอะไรหรอก คือถ้าเราคิดมากมันก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ